เหมือนว่าเราก็แบบไม่ค่อยมีเวลาเนาะทั้งคู่กันได้ทำงานด้วยกันแล้วได้ไปต่างประเทศด้วยกันด้วยมันเลยยิ่งแบบได้ใช้เวลา
ไม่งอนมีอะไรกันด้วย
ไม่ได้งอน
เห็นเขาบอกว่า
เขา จริงๆมันไม่ได้งอนจริงหรอกค่ะมันเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นทางมุก เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นนะมีแต่คนไปแซวเขาว่าแบบเขาขี้งอนจริงๆเขาก็ไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นค่ะ
ล่าสุดเพิ่งกลับจากสิงคโปร์มา
ล่าสุด
ใช่ใช่
เออ
ไปทำอะไร
ค่ะ
ไป
ไปทำงานใช่ค่ะ
ไปเป็นคู่
เป็น
ไปเป็นทีมเลยดีกว่าค่ะสองทีมฝั่งนายด้วยแล้วก็ฝั่งเฟิร์นด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออคือเป็นแบบลูกค้าที่แบบผู้โชคดีอะไรประมาณนี้
ไม่ค่ะก็คือไปถ่ายงานให้ที่นู่นแหละค่ะใช่
ไปถ่ายงานอ๋อเออ
3 วันนะ3 วัน
3 วันทำงานจริงกี่วันคะเฟิร์น
และ
ทำงานวันกว่าๆค่ะใช่แต่ว่าเราเฟิร์นไปก็ค่ำแล้วของวันแรกแล้วไปอีกวันหนึ่งก็ทำงานค้างคืนหนึ่งแล้วก็กลับมาเลยค่ะ
อันนี้เป็นงานคู่ล่าสุดที่เราไปต่างประเทศด้วยกันใช่ไหมคะ
เป็นงานคู่ล่าสุด
ใช่ค่ะใช่ล่าสุด
เป็นไงคะพอไปทำงานที่ต่างประเทศ
สนุกนะเหมือนว่าเราก็แบบไม่ค่อยมีเวลาเนาะทั้งคู่กันได้ทำงานด้วยกันแล้วได้ไปต่างประเทศด้วยกันด้วยมันเลยยิ่งแบบได้ใช้เวลา
ได้มีโอกาสไปเที่ยวนอกเหนือจากทำงานเสร็จไหมคะหรือว่ายังไง
ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยค่ะไปแค่นั่งทานข้าวอะไรอย่างงี้กันมากกว่าเพราะเวลามันก็กระชั้นแต่จริงๆแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะทั้งสองทีมเลย
ทริปนี้ไม่งอนมีอะไรกันด้วย
ไม่ได้งอน
เห็นเขาบอกว่านายงอนเรา
เขา
เออ
ยังไงคะ
อันนี้ยังไงเฟิร์นจ๋า
อันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ของเวทีของกิ้นเขาคอนเสิร์ตจริงๆเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นนะมีแต่คนไปแซวเขาว่าแบบเขาขี้งอนจริงๆเขาก็ไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นค่ะแต่มีบ้างแค่ไม่ชอบให้ไปเที่ยวต่างประเทศนาน
เขาไม่เราไม่ชวนเขาไปด้วยหรือเปล่าเขาเลยงอน
เราไม่
ๆเขาทำงานตัวเขาก็ถ่ายละครอยู่ทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้งอนจริงหรอกค่ะมันเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นทางมุก
แล้วปกติเขาเป็นคนขี้งอนไหมเฟิร์น
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
เออ
แต่ล่าสุดที่เห็นลงรูปคู่ไม่ใช่ว่างอนเองง้อเองใช่ไหม
แล้ว
ไม่ไม่
เออ
เขาอยู่เขาก็ชวนถ่ายเซลฟี่จริงๆเราก็จะถ่ายรูปเล่นเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เซตนี้เขาลง
เออ
แล้วทริปนี้จะได้เห็นรูปหวานๆออกมาไหมจ๊ะ
ก็ที่เขาลงอะค่ะ
มีจะมีอีกไหม
จะมี
ของเรา
ของเราเหรอของเราเดี๋ยวดูก่อนค่ะถ้าลงงานได้ครบแล้วก็อาจจะลงรูปเล่น
เออ
เหมือนแฟนๆก็ค่อนข้าง
หลายคนแบบเออเขา
ใจฟูเพราะว่าหลังๆไม่ค่อยเห็นรูป
ไม่เจอรูปคู่กันเท่าไหร่
เออแต่หลังๆนี้คือต้องบอกว่าช่วงนี้หนูเปิดละครสองเรื่องแล้วแล้วก็ของเขาด้วยอ่ะมันก็เลยช่วงนี้เวลาเจอกันค่อนข้างน้อยมากค่ะแต่ไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ได้อะไร
เออที่จริงมีทองมีถ่ายอะไรไว้ค่อนข้างเยอะไหมเฟิร์นคู่ของเรา
หลังๆก็ไม่เยอะแล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราทำงานเยอะเนาะตอนนี้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันก็เลยเนี่ยได้เห็นรูปได้เห็นอะไรใช่
หลังจากนี้จะมีทริปอีกไหมคะเฟิร์น
อยากมีค่ะแต่ว่ามันก็ด้วยแบบคิวมัน แน่นทั้งคู่เลยจริงๆค่ะ
เออ งานเรา
ก็ส่วนใหญ่เป็นโทรคุยค่ะใช่ก็โทรคุยกันตลอด
หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยลงรูปคู่เขาเขาเลยงอนเราเขาก็เลยลงเองเพราะทริปสิงคโปร์ก็ยังไม่เห็นรูปเราลงนะ
เดี๋ยวลงมันยังมีงานค้างอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้งอนเดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบบอกว่าเขางอน
อ๋อ เออ
นะ
เขาไม่ได้งอนเขาไม่งอนเขาไม่เคยงอนหรอกค่ะ
เขาไม่งอนแต่เรางอนไหม
เราก็มีบ้าง
ว่า
นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คือด้วยความที่เราเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแหละมันก็จะค่อนข้างเข้าใจกันว่าอ๋อนี่ทำงานเป็นอย่างนี้คุยกันแล้วก็มีอะไรเราก็สื่อสารกันตรงๆทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยแบบมางอนง้ออะไรกัน
อ่ะ
ช่วงนี้ก็คือยังงานแน่นกันอยู่ทั้งคู่
แน่นขึ้นด้วยค่ะมันก็เลยแบบต่างคนต่างพอมันละครมันเปิดอะเนาะมันก็จะแบบหาจังหวะไปไหนมาไหนด้วยกันยากหน่อยอะไรเงี้ย
แต่อย่างเฟิร์นก็งานอีเวนต์ค่อนข้างรุมเดี๋ยววันนี้ก็ไปต่อเลย
วันนี้มีต่ออีกงานหนึ่ง
เยอะประมาณไหนกี่ตัวแล้วนะตอนนี้เฟิร์น
เท่าเดิมประมาณเดิมแหละค่ะใช่ งานคู่ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะ
เช็คเออเลือก
จริงๆเราสองคนมีผู้จัดการทั้งคู่เนาะที่คอยดูเรื่องสโคปงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่จริงๆอะไรเราอยากทำทุกงานนะคะสองคน <laughs> ถ้าเกิดว่าแบบคิวได้หรืออะไรลงตัวเราก็รับหมดค่ะ
โอเคไหม โอเคเนาะโอเคขอบคุณเฟิร์นครับขอบคุณครับพี่เฟิร์นถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ตามไปไหม